สวัสดีค่ะ สุพัตราพาสวยวันนี้จะมาแจ้งข่าวดีสำหรับลูกค้าที่กรุงเทพนะคะ และก็จังหวัดใกล้เคียงค่ะว่า ช่างพัดจะย้ายเข้ากรุงเทพแล้วในวันพรุ่งนี้ แล้วก็พร้อมเปิดให้บริการสักคิ้วสักปากชมพูในวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนนี้ค่ะ สถานที่ให้บริการที่ ไอ ดี โอ Condo ติด BTS บางจากเลยนะคะ ติดถนนสุขุมวิทเลยค่ะ เดินทางด้วยรถไฟฟ้าสะดวกมากค่ะ แล้วก็จะเป็นรถเมล์หรือว่ารถแท็กซี่ หรือจะเป็นรถส่วนตัวก็มีที่จอดรถให้พร้อมแล้วนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจอยากสักคิ้วสวย สักปากชมพู ลบแก้ไขปรับทรงเติมสี สามารถทักทายช่างพัดมาได้เลยนะคะ จองคิวได้ในทันทีเลยค่ะ หรือโทร ศูนย์ หก ห้า สี่ เก้า หนึ่ง เก้า หก เก้า เก้า ช่างพัดนะคะ ส่วนลูกค้าในจังหวัดใกล้เคียงที่รอช่างพัดอยู่นะคะ ก็ทักทายมาได้เช่นกันค่ะ แล้วก็ลองรวมตัวกันได้นะคะ สักสามคน ห้าคน สิบคน ช่างพัดไปหมดค่ะ ขอให้ลูกค้าต้องการทำสวยกับช่างพัดจริงๆ แล้วก็ยินดีจะแก้ไขทรงคิ้ว แก้ไขปัญหาเรื่องคิ้วให้กับทุกท่านเลยค่ะ ที่มีปัญหาเรื่องคิ้วนะคะ เข้าใจลูกค้าเวลาที่คิ้วพังมาแล้วแบบรู้สึกเป็นทุกข์ไม่สบายใจ รู้สึกกินแล้วไม่ได้นอนไม่หลับนะคะ ก็คือต้องการแก้ไขนั่นเอง แต่จะหาช่างที่แก้ไขให้ได้ตรงจุดนี้มันก็ไม่ใช่เรื่องง่าย ช่างพัดเองก็ไม่ได้เก่งกาจอะไรนะคะ เพียงแต่ว่าสามารถช่วยได้ค่ะ ช่วยแก้ไขให้ได้ และราคาก็ไม่ได้สูงเกินไปนะคะ มีเรื่องขำๆจากลูกค้าหลายท่านที่ทักช่างพัดมานะคะว่า เข้ามาดูในโปรไฟล์ในเฟซหรือว่าในไลน์ไม่แน่ใจว่าจะทำคิ้วสวยไหม เพราะว่าหน้าช่างนี่ไม่มีอะไรเป๊ะปังเหมือนช่างทั่วไปเลย คิ้วก็ไม่โก่ง ปากก็ไม่แดง แก้มก็ไม่ปัด <laughs> หน้าตาแบบว่าธรรมชาติมาก ธรรมชาติลงโทษจริงๆค่ะ คือตอนนี้ช่างพัดอยู่บ้านก็เลยไม่ค่อยจะแต่งหน้าอะไรนะคะ หัวก็ฟู หน้าก็ไม่แต่ง เสื้อผ้าก็เขอะเขอะขะขะ <laughs> ไม่ได้พิถีพิถันอะไร คือ <laughs> ก็เลยเป็นอะไรที่แบบว่าได้พอได้ยินลูกค้าพูดมาก็เลยขำค่ะ ก็เลยอยากจะบอกต่อนะคะว่าช่างพัดไม่ชอบแต่งตัวเอง แต่ว่าชอบแต่งให้คนอื่นสวยค่ะ อย่างเช่นการแต่งหน้าเรียนแต่งหน้ามานะคะ เป็นช่างแต่งหน้าค่ะ แต่ว่าหน้าตัวเองไม่แต่ง แต่ชอบแต่งให้คนอื่นสวย ไม่ว่าจะเป็นใครก็สามารถแต่งให้เขาสวยได้ แต่แต่สำหรับใครที่ชอบแต่งชอบเป๊ะนี่ทักช่างพัดมาได้เลยค่ะ รับรองว่าพัดจะจัดสรรให้คุณได้สวยเป๊ะตั้งแต่หัวจรดเท้าได้ เพียงแต่ว่ามันก็ต้องมีค่าใช้จ่ายนิดหน่อยเท่านั้นเองนะคะ เพราะผู้หญิงเราอย่าอยู่สวยใช่ไหมคะ แต่ความสวยก็ต้องใช้ตังค์ เพราะฉะนั้นก็ต้องมีสโลแกนว่าผู้หญิงเราต้องรวยเพราะความสวยต้องใช้ตังค์จริงไหมคะ ถ้าชื่นชอบวิดีโอนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งให้ช่างพัดด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะที่รับชม สวัสดีค่ะ